เบิ่งดูพี่น้องผ้าไม่ให้เขาหมา มาไล่เขาได้เนี่ยเบิ่งเนี่ยเนี่ย เห็นบ่ครับเห็นบ่ สองตัวตะมุตะมิอยู่นั่นน่ะ โอ้ยสูนี่เนาะ ตอนซุ้มนั่นก็ขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆซุ้มนี่ก็ ไล่ไปได้ซ้ำนั่นแล่นมาหันก้นเขาเขาก็ขยับเข้ามาขยับเข้ามา เออพุ่นน่ะแล่นมาแล้วต้องเร่งต้องเร่งต้องเร่งซุ้มนั่นก็แล่นเข้ามาพุ่นซุ้มนั่น อ่ามาเหี่ยวทับกันฉี่ทับกันอยู่นั่นแหละมาเลย ไอ้อ้วน มึงสิไปโผล่พ่อว่าเห็นอยู่หันเห็นแต่หัวอยู่เลยเอาสองตัวสู้ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวพ่อทำสะพานข้ามให้ต่อไปเองก็ไปวิ่งอยู่เกาะกลางเลยนะ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา จะไปไล่เขาทำไมเรา เออไปไล่เขาทำไม อ่าพวกนั้นก็มารอกินข้าวนะครับพวกนั้นนะมันจะมารอกินข้าวนะ คือจะมาเทอาหารไว้ให้มันตลอดนะครับนะเอาอาหารมาไว้ให้ทุกวัน คืออย่างน้อยๆก็ ให้เขาได้อิ่มบ้างนะครับนะ อ่าเห็นป่ะ ไปแล้วตกแตนตกแตนตกแตนมาแล้วซุ้มนั่นกลับมาพุ่นแล้วซุ้มนั่นนะมันก็สิลอยๆมากินอยู่พุ่นมันก็สิลอยมันหูว่าผมเทไปบ่งไหนเนี่ยมันก็สิลอยไป มันสลาดอยู่ไอ้ตัวอีกตัวนึงตัวไล่กันกันน่ะตัวดำมันก็สิปึกอยู่ เออไปเดิน ไปอ้วนเดินไปเดินไป ไปเดิน เดินเลยเดินเลย ไปเดิน โชคดีมา เออมันจากเรียนทงหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะทำสะพานข้ามให้ตรงนี้ให้พวกเองวิ่งเล่นนะ นะ คือที่มันอยากมันไม่อยากมัน สิ่งที่มันอยากวิ่งเล่นก็คือว่าตรงนี้มันมี หญ้ามีอะไรไงมีเฟียงนะครับนะเออภาษาอีสานเอิ่นเฟียงภาษาไทยเรียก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 ว่าเรียก เรียกฟางนะครับนะมาเร็วมา พ่อไปแล้วเด้พ่อไปแล้วเด้ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ พูดมันขึ้นมากินแล้วตัวหนึ่งอยู่พูดมันขึ้นมากินแล้วผมมาเทไปปากทาง สลาดไอ้ตัวนั้นตัวไล่ด่างมันสิมานอนเฝ้าเสมอมาเร็ว มา เร็ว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  สูสองตัวนี่สูสิไปดมยังกระดอกกระเดียแถวเนี่ย เหี่ยวทับอีกเออ ลิ้นหอยเอาขี้อีกขี้ใส่อีก <laughs> โอ้บักคามึงเอ้ยเรามึงนี่เนาะเหี่ยวว่าพ่อ ขี้ใส่เขาพร้อม คักขนาด เอ๊ะ สุดยอด โอ้ หาเรื่องคนอื่นนี่เก่งขนาดนะมึงอีเนาะ นี่ก็คุกมาไว้ก็เอามาวางไว้เป็นจุดเป็นจุดให้เขานะครับนะ เออ ไม่ ไม่มีไม้ใหญ่นะครับนะเอาไม้แผ่นเล็กๆอย่างนี้ละวางไว้วางไว้ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะ เออ ก็คุกมีตับมีไก่มีตับย่างมีไก่ย่างนะครับนะ ขึ้นได้ปะล่ะเอากินหญ้า หญ้าแซ่บปะลูกแซ่บปะมันห้อนมันห้อนแล้วมันห้อนใน มันก็เลยกินหญ้าเพื่อที่สิระบายร่างกายไอ้นี่ออกจากตัวมัน นะเออ เพื่อสิระบายความร้อนมั้งมาขึ้นมาลูกมาขึ้นมา เร็ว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 ผุนมาแล้วผุนย่างกินดมเดียมดมเดียมดมเดียมอยู่ผุน เดี๋ยวไปไกลๆก็สิบ่เห็นหรอก ว่านเห็นปะ อ่าผมก็สิวางไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้ให้ไอ้ตัวนั้นมันสลาดมันก็สิมาหากินไอ้ตัวลายด่างเนี่ย เออ เดี๋ยวไอ้ไอ้ตัวนี้นี่ ไอ้ตัวนี้มันสิเฮ็ดหยังนี่ ไอ้ตัวนี้มันสิเฮ็ดหยังนี่ ทำอะไรลูกมาขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้มึงก็จีขี่ไล่เท้ขึ้นบ่ได้มันสั้นพ่อพ่อมันสั้นโพดพ่อมันสูงมันสั้นพ่อ หนูขึ้นบ่ได้พ่อโอ้ยพุ่นอ่ะ ย่างไปพุ่น ไปรอดบังกันแท้ขาดประเทศนี้อ้าวเนาะ มึงนี่ก็ขี่ไล่กันแท้อีโชคดี มันฉลาดขนาดนี้มันย่างขามกันแท้หน้าบ่ได้มันย่างไปฮอดบองบองตรงนั้นน่ะพี่น้อง ตรงที่เขาไอ้ขุดให้ทางรถไอ้อีแท็กวิ่งนะ เออ โตซึ่งสลาดแต่ว่าหรือว่ามันมาดูอ่ะ มันมาดูแล้วเลยจำได้ จะมาไหมเนี่ย จะขึ้นมาไหม จะขึ้นมาไหม เออ ไปแล้ว ตรงแตงตรงแตงตรงแตงไปแล้ว พุ่นมากันนึงอ่ะอยู่พุ่นอ่ะ เฮ็ดหยังบ่อยู่พุ่นกังจะกังจะอยู่ไปหากวนเขาอีกแล้ว เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่คุณลูก ขึ้นได้บ่ มันดมอหย่างมันดมหาอหย่าง เอิ้นขึ้นมาแล้วพุ่นบืนขึ้นมาแล้ว อ่าบืนขึ้นมาแล้วพุ่นตะเลือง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 มาแล้ว มาแล้วก็ย่างลิ้นหอยตะเลดตะเลดตะเลดมาแล้วไอ้ซุ่มนั้นเขาก็มาหากินอยู่พูนไกลๆพี่น้อง เออ สองตัวอยู่พุ่น โอ้นเขาก็หากินไว้อยู่พุ่น อ่าผมก็สิไออันนี้ไว้เอาเทไว้เป็นจุดเป็นจุด มีหมาหน่อยมานำเห็นว่าเห็นหมาหน่อยบ่ โอ้ยมือก็จะแม่นสั่นเห็นหมาหน่อยบ่ครับมีหมาหน่อยมานำเด้ เดี๋ยวต้องเฝ้าผ้าพวกนี้ขึ้นใน เดี๋ยวต้องเฝ้าผ้าพวกนี้ขึ้นใน ขึ้นบ้าน ไปเดินคุณลูก ร้อนไหม พ่อฮ้อนครับ ฮ้อนพ่อฮ้อนฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้งที่ลูก ฮ้อนกักพ่อฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนกะยาง ยางเร็วๆ เด้อ อันนั้นไปทางไหนล่ะ มันไปทางไหนล่ะอันนั้นน่ะ เนาะนี่มันจะเป็นหยังเป็นหยังปิวสะไส้ นะเศษพลาตรงพลาสติกเต็มสะไส้ยายางอยู่ ไม่หยัง ยางน้ำกรดให้หยังบ่ต้องยาง บ่ได้พิศวาสปานนั้นเอาเอาพ่อยางถอยหลังมันก็สิยางน้ำกรดพ่อเดียวนี่ เออ ไปขึ้นบ้าน เออมาแล้ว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 ตึงเซิงตึงเซิงมาแล้วโอ้ยอุกอุยอุกอุยอุกอุยมาอยู่ โอ้ยเนาะ อันนี้ แน่สู้กัดกันให้หยังสู้เอา เอาแล้วเล่นดักกันอีกเอา เอาเอา ไปบ่น่ะไปบ่น่ะ เออ สู้นี่นะจะไปกินเงียบๆบ่เป็นเอาเอาเอาไปไปไปเร็วเร็วเร็วหลบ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  เอาท่านเขาบ่ท่านเขาบ่ บ่ท่านเขาซ้ำ โอ้ยพุ่นเรียนทันกิลินกิลินกิลินไปอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เฮ็ดแตะดากม้วนกิลินกิลินกิลินไปอยู่พุ่นน่ะ บ่ท่านเขาซ้ำไปยืนโจโลอยู่พุ่นมาที่นี่ ไปหาเมือง สัวเนี่ย คักขนาดนั้นสูสองตัวน่ะพุ่นไอ้ พุ่นน่ะเขายืนเบิ่งไปไล่เขาอีกเขาหนีอีกโอ้ย อ๋อเอาลงไปสู ปกติจะมาให้ตอนกลางคืนไง ว่าตอนมืดๆไงเพราะว่า ถ้าให้ตอนกลางคืนตอนมืดๆแล้วมันจะมันจะมองไม่ค่อยเห็นพวกนั้นพวกนั้นมันจะแอบอยู่ตามตามข้างไอ้ถนนนี่แหละ พวกนี้มันก็จะไม่เห็นมันไปแอบตามคันนาตามอะไรไง วันนี้ก็เลยกะว่าจะนอนเร็วหน่อยนะครับนะ ก็เลยรีบเอามาให้นะครับนะเออ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยค่ำแล้ว ฝนก็ไม่ตกแดดก็ร้อนโอ้ยเนาะอีพอยแม่เอ้ย เออเงือดลาย เงึดคักเงึดแหน่เอาไปแล้วหายจ้อยไปที่ไหนเอาแล้วแต่สูเด้อสูสิเป็นลมไอ้ฮีสโตกอ่ะ อ่า เอาบ่มาอีหลีล่ะมันไปใส่ละบัดที่นี่ ไปบังเก้าอีกแล้วพุ่นนะ วนบ้านหลังพุ่นพี่น้อง บ้านหลังพุ่นเพิ่นไอ้เลี้ยงหมาไว้เป็นเป็นชิปโตพุ่นนะ ไล่หอรถคนมาที่นี่ อูบอูบใส่รถคนมาที่นี่โอ้ย่านถึกยาเบื่ออยู่ ย่านเขาเบื่อยาอยู่ นะ เออมันอยู่ติดถนนเด้บางหันแต่บ้านเราติดถนน นะ โอเคนะครับเด้อคลิปนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้นะ สอดรู้สอดเห็นนิวสวัสดีครับ